สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Lucky D Taylor 8 นะคะ Welcome to Lucky D Taylor 8 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยจะพาไปชมสนามบินนะคะที่บาหลีนั่นเองค่ะท่าอากาศยานนานาชาติงูระไลนะคะ
ลำใหญ่มาก
ซึ่งตอนนี้นะคะเราเพิ่งเดินทางมาถึงนะคะจากประเทศออสเตรเลียนะคะ จากเซาท์ออสเตรเลียเดินทางมาที่บาหลีนะคะ ประเทศอินโดนีเซียนั่นเองค่ะ We are landing at Bali International Airport.
ตอนนี้ถึงบาหลีเรียบร้อยค่ะ นี่ทุกคนกำลังรอลงจากเครื่องนะคะ ถึงแล้วนะคะกำลังจะลงจากเครื่องคือเป็นการเดินทางที่ผู้โดยสารน้อยที่สุดเท่าที่เคยขึ้นมาค่ะ
คืออยากบอกว่าคือ สามารถตีตั๋วนอนได้เลยนะคะ คือแบบเครื่องนี่แบบว่างมากเลยนะคะ น่าจะมีผู้โดยสารประมาณ 50 คนได้ค่ะ หลังจากมาถึงแล้วนะคะ เราก็ขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปในตัวสนามบินกันเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาขึ้นรถบัสกันต่อนะคะ เดินทางมาถึงแล้วเรียบร้อยค่ะ โอ้ What is that?
คลิปนี้นะคะก็เดินทางมากันพ่อแม่ลูกนะคะ ช่วงลูกชายปิดเทอมนั่นเองนะคะ พามาเที่ยวที่บาหลีนั่นเองค่ะ ถ่ายรูปกันหน่อยค่ะ ลูกชายชื่อน้องใจนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชม
ตอนนี้มาถึงบาหลีแล้วนะคะ
สนามบินกันเลย
เราขึ้นรถบัสกันเพื่อที่จะ เข้าไปในตัวสนามบินนะคะ นี่ตอนนี้เดินทางมาถึงบาหลีแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่
ก็อยากบอกว่าข้างในเขานี่ก็ตกแต่งรูปภาพนะคะ สวยงามนะคะ ตามสไตล์ของชาวบาหลีนะคะ ก็สวยงามมากค่ะ ไปชมกันเลยค่ะสำหรับเรานะคะเป็นชาวไทยนะคะ ก็ไม่ต้อง ขอวีซ่านะคะ ก็สามารถผ่านเข้าไปได้เลย แต่ว่าลูกกับสามีนี่เป็น ใช้พาสปอร์ตออสเตรเลียนะคะ ต้องจ่าย
ต้องมาจ่าย
ค่าวีซ่า 50 ดอลลาร์เป็นเงินสด
ค่าวีซ่าสำหรับ
For my husband and my son, they are use Australia passport, so they have to pay $50
คนที่ ที่นี่คือสนามบินที่บาหลีนะคะ
Australia cash for visa. อันนี้ด้านนอกแล้วนะคะ ก็คือเราสามารถเรียกแท็กซี่จากข้างในได้เลยนะคะ เขาก็
สนามบินไม่ใหญ่มาก
จะบอกเรามาแล้วแต่เขาเลยนะคะ อย่างวันนี้นะคะ อ้อยจ่ายค่าแท็กซี่นะคะไปถ้าเป็นเงินออสเตรเลียเนาะก็ 30 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็เขาก็จะ
นี่เราเดินทางมาถึงก็
เข็นรถเข็นให้เราพาเราเดินออกมาจากข้างนอก
มืดแล้วนะคะก็
ไปจนถึงลานจอดรถแล้วก็
สนามบินเวลากลางคืนก็ประมาณนี้เลยค่ะ
พาเราไปแลกตังค์พาเราไปส่งถึงโรงแรมเลยนะคะ For us, we pay for taxi from the airport around $30 Australia. So they take us from airport going to the hotel.
นี่เราเดินออกมาจากตัวอาคารนะคะ
ซึ่งที่บาหลีนะคะชาวออสเตรเลียเนี่ยเขามาเที่ยวเยอะมากนะคะ
มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเวลาเขารู้ว่าเรามาจากไหนเนี่ยเขาจะคิดเงินเราเป็น
แท็กซี่นะคะเขาพาเราออกมาจากสนามบินแล้วก็นำรถ
จากประเทศนั้นๆเลยนะคะก็
ไปส่งที่โรงแรมนะคะ คิดค่าบริการประมาณ 30 ดอลลาร์นะคะ
<coughs> ถามเขาว่าแท็กซี่เท่าไหร่ไปที่โรงแรมเขาก็จะบอกมาเลยว่า
แท็กซี่มาแล้วค่ะนี่คนขับก็ใจดีน่ารักนะคะ
30 ดอลลาร์อย่างเงี้ยนะคะ คือเขา ระบุมาเลยนะคะอันนี้เขาก็ เข็นกระเป๋าออกมาให้เรานะคะ
อันนี้แลกเงินได้ 19 ล้านนะคะ 19 ล้าน 550,000
อันนี้พาเราไปแลกเงินนะคะที่ แลกเงินนั่นเองนะคะได้
ใช้เงิน 2,000 ดอลลาร์ 1,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย
19 ล้าน 550,000 รูปีนะคะ
around 19,550,000 rupee of Australia of
อันนี้ใช้เงินออสเตรเลียแลกนะคะ แลกจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
Indonesia และ
น่าจะแลกประมาณ
how much is one down 10 million.
2,000 ดอลลาร์ประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจเลยนะคะ แลก 2,000 ดอลลาร์นะคะ ได้
950,000 รูปีนะคะ จากเงิน 2,000 ดอลลาร์
977.5 รูปีต่อ 1 ดอลลาร์นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ
อยู่ที่บาหลี airport นะคะตอนนี้นะ
พอมาแลกตังค์แล้วไปโรงแรมอันนี้ขากลับออกนอกประเทศนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะไปชมในตัวสนามบินในขาออกนอกจาก ขาออกนอกประเทศกันเลยนะคะ
นี่บาหลี airport
เรียกได้ว่าสนามบินที่บาหลีเนี่ยนะคะเขาสนามบินเขากว้างนะคะซึ่งอ้อยเคยมาส่งครั้งแรกเมื่อ
นะคะข้างในนะคะ
10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าสนามบินเล็กกว่านี้นะคะ
ข้างในสนามบินที่บาหลี่นะคะ
อันนี้เขาต อเติมเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ เรียกได้ว่ากว้างมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะ
ลองจาก
Now we are at Bali International Airport Ngurah Rai. It's quite hard to say the name. So I just want to show you around inside the airport. It look nice airport. Have a nice shop for you to shopping. ส่วนลูกชายนะคะ แน่นอนนะคะ
Don't go look.
มองหาแต่ร้าน
I think maybe over there.
ของเล่นนั่นเองค่ะ
Look. That one there.
ซึ่งอ้อยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงขาเข้าหรือว่าขาออกนะคะ พามาให้ดูทั้ง สอง ด้านเลยนะคะ
สนามบินที่บาหลีนะคะ Duty Free Shop ก็มี เยอะหลายร้านอยู่นะคะ
ซึ่งคนที่บาหลีนะคะเขาก็มีน้ำใจยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะคะ ก็เรียกได้ว่าก็คล้ายๆกับ
Yeah, look quite bigger.
คนไทยบ้านเรานะคะ ค่ะซึ่ง เรียกได้ว่าสนามบิน
And look quite busy too.
ของเขานะคะก็กว้างใหญ่มากเลยนะคะที่บาหลีนะคะ
สนามบินที่บาหลีนะคะมาเมื่อ 6ปีที่แล้ว
อ้อยก็หวังว่าทุกคนนะคะคงจะเพลิดเพลินกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ชมแล้วนะคะก็สามารถติชมคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอ้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for you are watching. Hope you are enjoy.
สนาม
See you next clip video. Bye bye.
บาหลีนะคะกว้างไม่เบาเลยนะคะ สนามบินที่บาหลีนะคะ Hard Rock Cafe อยู่ในสนามบินสวย นี่ที่นั่งรอ ขึ้นเครื่องที่บาหลีนะคะ แล้วก็จะมีรถบัสมารับนะคะ